สวัสดีค่ะวันนี้จะมาหุงข้าวค่ะอืมไปไปหุงน่นเอาข้าวใส่ห้าถ้วยอืมเอาหั่นมาทางนี้หน่อยม่ถึงทำกี่เทสละสองสาม is i a lot k ซ o อันนู้นจะไปกินพวกนี้ด้วยเรวจะสอนทำไฟไรพวกนี้ <laughs> ไ,ปไปล้างน้ำ When come back from school though อเราจะพาทำเอามาล้างน้ำออาล้างลูกคลีนทู t ท m e เอาเอาน้ำใส่พุดโอเลวอเตออินยุดจุดจุดคนคนอืมคนมาแล้วก็เทน้ำทิ้งปิดไฟหรือยังปิดไฟยัง เดี๋ยวมันจะไหม้นะเนี่ยแม่ว่าเอาใช้ไฟอ่อนเกินหรือเปล่า r f e c t yeah, it. No. Was it was o like, um, next time instead of adding milk I'll just add water like it said m mm. m throw away water make sure เอ่อข้าวอินไม่ออกมา make sure l ร not come out Slowly. ข้าวมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวก็บาปเอาถ้าเทน้ำใสอีกอีสุกอีเอาน้ำใสเอาละเอามาวางให้มันอีเวนอีเวนแล้วก็ให้มันยูโนอีซาข้อหนึ่งเนี่ย Water when you put finger you have to be about that side ไปรอทำสิข้อนึงหรือบอ่ะข้อจ้สิกางมันยาวกว่าข้อแมมเท่ากันไหมดูสิเห็นมันก็เท่าเท่ากันน่ะมันอนี้ม่ออ่ะเอ่ออลิบิดมอเดี๋ยวเยอะนะพ่อพ่อพ่อเพราะว่าข้าวมันห้าถ้วย จะโอเคแล้วแหละโอเคเช็ดกน้นลูกเช็ดดักเช็ดดักเอาน,นี่ไปเช็ดก้นมันมันก็อะอไว้ดอน์นีสไปขอดีอิเล็กทริกอันเดนร์นีมเสร็จเรียงเสร็จแล้วก็เอามาใส่หมอ้อปิดฝ้า ฟ้ามีนะมาปิด hmm? ฟ้าปิดฟ้า oh, <here. S 1> อขาพี่เหรอเออเสียบปลั๊กพุทปลั๊กอินดึงออกมาที่หนึ่งลูกดึงมาพูดพูด uh, no อีสระปีคอนอีสระเนอบอลโกเฮียดึงออกมาอ่าเทร์นออนที่นี้ <Huh. S 1> กดลงไป เฮาดเออเสร็จละซาเต้อืมง่ายไหมยอะไปดูไ่เขานีสิมันสุกยัง no t h e r e still cake อ้ามันสุกแล้วมั้งโอเค